เสียงโหยหวนของกัมพูชาที่ทั้งโลกไม่เคยได้ยินเขมร เตรียมจับพระสึก เรียกเยาวชนอายุ 16 เป็นทหาร เด็กนักเรียนเขมรไม่มีเงินเรียนหนังสือ ศพเน่า พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
เมื่อเสียงของประชาชนถูกปิด เสียงโหยหวนจึงเริ่มดังขึ้น ในประเทศหนึ่งที่ประชาชนถูกสั่งให้เงียบ ในประเทศหนึ่งที่ผู้นำอ้างว่าสันติภาพคือคำตอบ แต่กลับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือข่มขู่ผู้คน กัมพูชา กำลังกลายเป็นประเทศเผด็จการสมบูรณ์แบบ ที่ไม่เพียงปิดหู ปิดตาประชาชน แต่เริ่มยึดเอาทุกอย่างที่คนจนมี แม้แต่สิทธิในการมีชีวิต ก็อาจถูกริบไป และนี่ คือเสียงโหยหวนของพวกเขา เสียงที่ทั้งโลกไม่เคยได้ยิน เสียงที่รัฐบาลพยายามกลบฝัง เสียงของความสิ้นหวังจากคนธรรมดาที่ไม่มีทางหนี ขู่ให้แรงงานกลับประเทศ มิฉะนั้นจะยึดทรัพย์และยกเลิกสัญชาติ ภายใต้คำสั่งลับจากรัฐบาลกัมพูชา มีจดหมายเตือนแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยหลายล้านคน ให้รีบกลับประเทศทันที โดยอ้างว่าเพื่อร่วมสร้างชาติกับฮุนมาเนต แต่หากใครไม่กลับ จะโดนยึดบ้าน โดนยึดที่นา โดนเพิกถอนสัญชาติ แรงงานจำนวนมากได้รับคำเตือนว่า หากพวกเขายังอาศัยอยู่นอกประเทศ และไม่ยอมกลับไปในเวลาที่กำหนด ทรัพย์สินทุกอย่างที่ลงทะเบียนไว้ในชื่อ จะถูกยึดทันที โดยไม่ต้องผ่านศาล ประชาชนเหล่านี้ ไม่มีหลักประกันชีวิต ไม่มีเงินเดือน ไม่มีค่าชดเชย ไม่มีแม้แต่คำสัญญาว่าจะได้รับการดูแลหลังกลับบ้าน พวกเขาไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีการล้างหนี้บ้านที่ติดธนาคาร ไม่มีมาตรการพักชำระหนี้หรือดอกเบี้ยที่ลดลง รัฐบาลเพียงแค่ออกคำสั่ง แต่ไม่ให้ทางเลือกใดเลย เลิกเกณฑ์ทหาร แต่บังคับทุกคนเป็นทหาร เริ่มปี 2569 ภายใต้การปฏิรูปทหารแบบใหม่ ฮุนมาเนตประกาศยกเลิกระบบเกณฑ์ทหารแบบสุ่ม แต่แทนที่จะแก้ไขด้วยเสรีภาพ เขากลับออกกฎหมายใหม่ ที่เลวร้ายกว่าเดิม ตั้งแต่ปี 2569 เป็นต้นไป ชายกัมพูชาทุกคนต้องเข้ารับราชการทหารโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาที่จน เด็กหนุ่มที่ยังเรียนไม่จบ หรือแม้แต่คนพิการ ยังมีแรงก็ต้องฝึกอาวุธ ไม่มีสิทธิ์เลี่ยง ไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีการตรวจสุขภาพจิต เพราะรัฐเชื่อว่าการฝึกทหารคือหน้าที่ของลูกผู้ชายทุกคน นั่นคือคำกล่าวของผู้นำที่ไม่เคยผ่านสนามรบแม้แต่วันเดียว ทหารทุกคนต้องเกิด แม้ไม่เคยสมัครใจ ปี 2569 ไม่ใช่ปีแห่งความหวัง แต่กลายเป็นปีแห่งการเกณฑ์แบบไม่เกณฑ์ รัฐบาลกัมพูชาประกาศอย่างเป็นทางการว่า จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบเดิม แต่แทนที่ประชาชนจะดีใจ กลับมีคำสั่งแนบท้ายว่า ชายกัมพูชาทุกคนต้องเข้ารับราชการทหารภาคบังคับ ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม คำสั่งฉบับนี้ถูกส่งตรงถึงทุกครอบครัว เด็กชายอายุ 16 ปีขึ้นไป เริ่มได้รับจดหมายว่า เมื่อถึงเวลาคุณไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง ในทางหนึ่ง มันคือการประกาศว่าประเทศนี้ไม่มีที่ให้ความฝันอีกต่อไป เพราะเมื่อชายหนุ่มถูกฝึกให้ถือปืนมากกว่าถือปากกา เมื่อเด็กต้องหัดรบก่อนจะรู้จักเรียนรู้ สังคมแบบใดจะเหลืออยู่ แม้รัฐบาลอ้างว่าจะมีสวัสดิการให้ทหารทุกคน แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครเห็นหลักประกัน ไม่มีเงินเดือนขั้นต่ำ ไม่มีประกันชีวิต ไม่มีระบบบำนาญแม้แต่คำสัญญาอย่างเป็นทางการ ทหารหลายคนที่ถูกเรียกตัวล่วงหน้ากลายเป็นแรงงานฟรีในค่าย ไม่มีวันกลับบ้าน ไม่มีการติดต่อกับครอบครัว ไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะถามว่าทำไม และเมื่อความตายเดินทางมาถึง ไม่มีชื่อของเขาถูกบันทึกไว้ ไม่มีข่าวใดแจ้งญาติพี่น้อง มีเพียงข่าวลือว่ามีคนหายไป หรือบางครั้งคือกล่องเปล่าที่ถูกส่งคืนครอบครัว ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือการป้องกันประเทศ หรือคือการบังคับให้เด็กชายกลายเป็นเหยื่อในสงครามที่เขาไม่ได้เลือก บางครอบครัวเริ่มพาลูกหลบหนี บางคนพยายามพาลูกข้ามแดน แต่เมื่อถูกจับได้ โทษคือการขัดคำสั่งแห่งชาติ ซึ่งหมายถึงจำคุกไม่ต่ำกว่า 5 ปี นี่คือประเทศที่อ้างว่าปลดแอกประชาชน แต่กลับผูกโซ่ไว้ที่ข้อเท้าของคนรุ่นใหม่ นี่คือการปกป้อง หรือการบังคับ เสียงโหยหวนของเด็กชายกัมพูชาไม่ได้ดังในสมรภูมิ แต่มันกำลังดังอยู่ในบ้าน ในใจของแม่ทุกคนที่ไม่รู้ว่าลูกจะกลับมาหรือไม่ และนี่ยังไม่ใช่ที่สุดของความสิ้นหวัง เด็กๆกัมพูชาไร้การศึกษา เพราะพ่อแม่ต้องกลับประเทศ เสียงหัวเราะของเด็กๆกำลังเงียบหายไป ห้องเรียนที่เคยเต็มไปด้วยความฝัน กลายเป็นห้องเปล่า และโรงเรียนในกัมพูชาหลายแห่ง เริ่มว่างเปล่ากว่าที่เคยเป็น เพราะเมื่อรัฐบาลขู่ยึดบ้านนา ผู้ปกครองหลายแสนคนที่เคยหาเงินจากแรงงานข้ามแดน ต้องพาลูกกลับประเทศทันที บางคนกลับมือเปล่า บางคนกลับพร้อมความหวาดกลัว และสิ่งที่หนักที่สุดที่พวกเขานำกลับมา คือความจน ในบ้านที่ไม่มีเงิน ลูกจะเรียนได้อย่างไร โรงเรียนในชนบทไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีครูเพียงพอ ไม่มีแม้แต่ข้าวกลางวัน เพราะงบประมาณหายไปกับงบกลาโหม มีรายงานว่าโรงเรียนบางแห่งปิดไปกว่า 30%เพราะเด็กไม่มีค่าเดินทาง ไม่มีหนังสือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ในบ้าน แม่ หนูอยากเป็นหมอ ลูก แค่มีข้าวกินก็ดีแล้ว บทสนทนานี้กลายเป็นเรื่องจริงในครอบครัวกัมพูชานับหมื่นคน ความฝันของเด็กๆกำลังถูกบีบให้เป็นแรงงาน หรือที่เลวร้ายกว่านั้น คือทหาร เด็กบางคนอายุเพียง10 ปี ต้องช่วยพ่อแม่หาของป่าไปขาย บางคนต้องหยุดเรียนเพื่อดูแลน้อง เพราะพ่อแม่ไม่มีเวลาและไม่มีเงินจะจ้างใคร ระบบการศึกษาถูกสลายอย่างช้าๆ ในประเทศที่เลือกใช้งบประมาณไปกับการซื้ออาวุธ มากกว่าซื้อหนังสือให้ลูกหลานตัวเอง เสียงร้องของเด็กๆ จึงไม่ได้อยู่ในสนามเด็กเล่น แต่มันดังขึ้นในความเงียบของห้องเรียนที่ว่างเปล่า กัมพูชากำลังกลายเป็นประเทศที่ทำลายอนาคตของตัวเอง ด้วยมือของผู้นำที่ปิดหู ปิดตา และปิดใจ ญาติทหาร ไร้ข่าวสาร ตามหาทั่วประเทศ ในบ้านหลังเล็กชายแดนจังหวัดพระตะบอง หญิงชราคนหนึ่งนั่งมองรูปถ่ายลูกชายในเครื่องแบบ มือหนึ่งถือธูปอีกมือหนึ่งลูบขอบรูปอย่างเงียบงัน น้ำตาเธอไหลโดยไม่มีคำตอบใดๆ เพราะลูกชายที่ไปรบชายแดนไทยหายเงียบไปนานนับเดือน ไม่มีจดหมาย ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่ข่าวจากกองทัพ สิ่งเดียวที่ครอบครัวเหล่านี้ได้รับคือ ความเงียบ ในประเทศที่ควรมีศูนย์ประสานงานข่าวสารครอบครัวทหาร รัฐบาลกลับนิ่งเฉย ไม่มีรายงานการสูญหาย ไม่มีการเปิดเผยจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แม้แต่ชื่อก็ยังเป็นความลับ ญาติบางคนเดินทางข้ามจังหวัด เพื่อหาความจริงจากค่ายทหาร บางคนตระเวนไปยังโรงพยาบาลทุกแห่ง ถามหาผู้ชายที่มีแผลเป็นที่ขา ถามหาลูกชายที่เคยพูดกับแม่ว่า ผมจะกลับมาพร้อมเหรียญกล้าหาญ แต่สิ่งที่เจอคือความเย็นชาของเจ้าหน้าที่ และประโยคเดียวที่ทุกคนได้รับเหมือนกันคือ ไม่มีข้อมูลครับ หญิงชราคนหนึ่งกล่าวทั้งน้ำตาว่า ลูกฉันอยู่ไหน หรือเขาตายไปแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าบอก เสียงร้องของคนเป็นแม่ ดังกว่าปืนทุกกระบอกในสมรภูมิ แต่รัฐบาลกลับปิดหู ไม่ต่างจากการปล่อยให้พวกเขาตายทั้งเป็น กระบวนการปกปิดข้อมูลเป็นไปอย่างเป็นระบบ เพราะรัฐบาลกลัวว่าหากเปิดเผยความจริงเรื่องจำนวนผู้เสียชีวิต กระแสต้านสงครามจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้ รัฐบาลจึงเลือกปิดข่าว กองทัพจึงเลือกปิดรายชื่อ ประชาชนจึงเหลือเพียงความหวัง ผู้เป็นพ่อยังเก็บเตียงลูกไว้อย่างเดิม แม้ฝุ่นจะเกาะหนาทาก ผู้เป็นแม่ยังทำอาหารโปรดลูกไว้ทุกวัน แม้ไม่เคยมีใครกลับมานั่งกิน ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการไม่รู้ว่าลูกยังอยู่หรือจากไปแล้ว ไม่มีอะไรโหดร้ายไปกว่าการปล่อยให้คนทั้งครอบครัว จมอยู่กับความไม่แน่นอนที่รัฐสร้างขึ้นเอง กลางป่าลึกใกล้ชายแดนด้านปราสาทตาควาย ท่ามกลางกลิ่นควันดินปืนที่เพิ่งจางหายไป คือร่างไร้ชีวิตของทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่ง นอนแน่นนิ่งอยู่ในท่าทางหลากหลาย บางคนยังถือปืนไว้ในมือ บางคนตัวขาดครึ่ง บางคนไร้เอกสาร ไร้ป้ายชื่อ และไร้คนเก็บ ศพเหล่านี้ไม่มีใครยืนยันว่าเป็นใคร และไม่มีใครกล้าเก็บกลับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบางคนแอบกระซิบว่า กองทัพได้รับคำสั่งไม่ให้ดำเนินการเก็บศพ เพราะไม่ต้องการให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตถูกนับรวม
เนื่องจากจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาล นี่ไม่ใช่แค่การปกปิด แต่มันคือการปฏิเสธศักดิ์ศรีของทหารตัวเอง ในกัมพูชา ทหารไม่ใช่แค่อาชีพ แต่คือความภาคภูมิใจของครอบครัว คือความกล้าหาญที่ควรได้รับเกียรติ แต่วันนี้พวกเขากลายเป็นแค่ร่างไร้วิญญาณ ที่ถูกทิ้งอยู่กลางสนามรบ เพื่อปิดปากความจริง ประชาชนในหมู่บ้านใกล้เคียง รายงานว่าพบกลิ่นเหม็นเน่า พบท่อนแขนโผล่จากพงหญ้า แต่เมื่อแจ้งทางการกลับไม่มีหน่วยใดเข้ามาดำเนินการ เพราะคำสั่งคือ ปล่อยไว้ เพื่อไม่ให้สื่อหรือครอบครัวรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อญาติญาติร้องขอให้เข้าไปดู เจ้าหน้าที่ตอบว่า พื้นที่ยังไม่ปลอดภัย ทั้งที่หลายวันผ่านมา เสียงปืนเงียบสนิทแล้ว หญิงชราคนหนึ่งถึงกับพูดว่า ถ้ารัฐไม่เก็บศพ ฉันจะเดินไปเก็บลูกชายฉันเอง นี่คือความเจ็บปวดของครอบครัวทหาร ที่ลูกไม่ได้รับแม้แต่หลุมศพที่มีชื่อ ไม่มีพิธี ไม่มีธงชาติคลุมร่าง ไม่มีแม้แต่ประกาศให้คนรู้ว่า เขาเคยมีชีวิต เขาตายอย่างไร ไม่มีใครบอก เขาตายเมื่อไร ไม่มีวันถูกจารึก เขาคือคนที่ถูกลืมโดยรัฐบาลของตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่การละเลย แต่มันคือการลบตัวตนของวีรชน เพื่อรักษาอำนาจของคนบางคนในวงวนการเมือง และในขณะที่รัฐบาลกัมพูชายังแถลงว่าสถานการณ์สงบ ไม่มีการเสียชีวิตเพิ่ม ศพเหล่านั้นยังเน่าอยู่ในป่า ไร้ญาติ ไร้เกียรติ ไร้แม้แต่ความเมตตาขั้นพื้นฐาน ถ้ารัฐไม่รักษาศักดิ์ศรีของทหารตัวเองได้ แล้วจะเหลืออะไรให้ประชาชนเชื่ออีก นี่คือเสียงร้องไห้เงียบๆของเหล่าศพที่ไม่มีใครอยากนับ และไม่มีใครกล้าเล่าให้โลกฟัง